มื้อนี้สิพาทุกคนต้มมาม่ากินกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ มื้อนี้ข่อย มีเมนู มาม่านะคะทุกคนซองละห้าบาทนะคะซองน้อยๆแต่ว่าพอต้มเสร็จแล้วนะได้ถ้วยบักใหญ่เลยค่ะทุกคนมาค่ะมามากินต้มมาม่านำกันนะคะมื้อนี้ข่อยใส่เนื้อบดนะคะแล้วก็ ผักกะหล่ำผักกาดนะคะทุกคนมาค่ะมา แล้วก็มี ฟักทองนึ่งฟักทอง แซ่บแซ่บค่ะฟักทองหวานคักหวานแน่นะคะข่อยกินเมื่อวานนี่นะคะก็เลยนึ่งอีก มาค่ะทุกคนข่อยหิวข้าว มื้อใดก็หิวแห้งซุมื้อนะคะช่วงนี้นะ หิวข้าวแห้งแห้ง อืม แซ่บมากนะคะ เสียอย่างเดียวแต่บ่ได้มีไม้ตะเกียบ เดี๋ยวสิได้ซื้ออยู่ อืม ฮ้อน อืม มันฮ้อนอยู่ค่ะทุกคน ลวกปากเลย แซ่บมากค่ะ มาค่ะทุกคน อร่อยจ้าจ้าด ไปใส่พริกป่นนำนะคะ แล้วก็น้ำมะนาว โอ้ย ร้อนอยู่ค่ะทุกคน ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ กินบ่สุภาพ มันหิวแฮง มันร้อน กินเบิดเลยค่ะทุกคน หิวแฮงหลาย กินบักอือต่อของหวาน บักอือ แซ่บแซ่บค่ะ หวานคัก กินต้มมาม่าอิ่มแล้วเราก็มาคุยกันทักทายกันนะคะ มื้อนี้ข้อยสิมาอัปเดตเรื่องการขับรถของข้อยนะคะ ข้อยไปเรียนขับรถนำครูนะคะมื้อนี้ อ่า แล้วข้อยก็ได้ อ่า คำชมจากครูนะคะว่าข้อยน่ะขับดีมากว่าซั่นค่ะ ข้อยก็เลยดีใจ แต่มีหม้องปรับปรุงอยู่หม้องหนึ่งก็คือเรื่องความเร็วนะคะ อ่า เวลาป้ายบอกว่าขับสี่สิบ ข้อยมักจะขับเกินสี่สิบนะคะ อ่า เพิ่นก็เลยต้องให้ข้อยเคร่งครัดเรื่อง อ่า ความเร็วนะคะ เพราะว่าเวลาเราสอบแท้ อ่า คนคุมสอบนะเขาจะให้เป๊ะๆนะคะ ให้ต่ำกว่าสี่สิบ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า แต่ว่าบ่ให้เกินสี่สิบจังซี่นะคะข้อยก็เลยจะต้องเคร่งครัดกับเรื่องความเร็วนะคะมื้อนี้แต่ว่าขับอย่างอื่นน่ะครูว่าดีมากว่าซั่นค่ะทุกคนแต่ทุกครั้งน่ะเพิ่นก็ชมว่าดีนะคะแต่มื้อนี้น่ะดีมากว่าซั่นค่ะ <laughs> ข้อยก็เลยดีใจนะคะ แต่ก็ยังเหลืออีกหลายครั้งอยู่นะคะที่สิได้ไปเรียนนำครูนะคะ ครูหามื้อสอบได้แล้วนะคะเพิ่นจองมื้อสอบได้แล้วประมาณเดือนมีนานะคะทุกคน นั่นก็หมายความว่าอีกสองเดือนกว่าข้อยยังมีเวลาที่จะฝึกขับรถและก็อ่านหนังสือนะคะ มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายนะคะที่จะ อ่านหนังสือแล้วก็เฮ็ดข้อสอบได้นะคะเพราะว่าหลายๆคนนะที่ไปสอบนะเขาสอบหลายครั้งมากนะคะก็รู้จัก น้องคนหนึ่งเขาสอบเป็นสิบครั้งเลยนะคะแต่เขาจังค่อยผ่านสอบข้อเขียนนะคะแต่สอบขับนะแค่สามครั้งนะคะ ก็แล้วแต่ความสามารถนะคะถ้าเรา ชินทางเราก็ใช้เวลาหน่อยครั้งนะคะแต่คนที่เขาเก่งอีหลีเขาก็สอบครั้งเดียวถึงข้อเขียนถึงสอบขับนะคะทุกคน ก็ถือว่าเขาน่ะเก่งนะคะแล้วก็โชคดีพร้อมที่ได้บางคนก็ได้ข้อสอบง่ายในครั้งแรกนะคะ บางคนก็ได้ข้อสอบที่ยากนะคะก็แล้วแต่ อันนี้สำหรับข้อยข้อยก็ ต้องเตรียมพร้อมนะคะข้อยก็บ่อยากสอบหลายเทื่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความสามารถของเราแล้วก็แล้วแต่ดวงพร้อมนะคะ <laughs> ก็เป็นตื่นเต้นอยู่นะคะถึงจะเหลือเวลาอยู่สองเดือนกว่าแต่ว่า อ่าจริงๆแล้วข้อยก็บ่ค่อยได้อ่านหนังสือดอกค่ะเลิกงานมาข้อยก็เมื่อยก็นอนหลับนี่จาก <laughs> เปิด หนังสือได้เทื่อละหน้าจั่งซี้ก็หลับแล้วนะคะ คือ อายุหลายนะคะทุกคนแล้วทีนี้เวลาเราเมื่อยจากงานแล้วมาอ่านหนังสือก็เฮ็ดให้เราง่วงนะคะก็หลับไวนะคะทุกคน <laughs> มันกลายวัยเรียนแล้วนะคะ มี เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะบอกให้ข้อยนะหัดเว้าไวๆแหน่อย่าเว้าค้างยานหลายฟังยามใดใจสิขาดว่าซั่นค่ะทุกคนคลิปนี้ข้อยก็เลยสิเว้าไวๆนะคะข้อยซ้อมแล้วเด้ค่ะนี่ว่าสิเว้าไวๆเพื่อที่สิให้ถูกใจ เอฟ ซี นะคะคันข้อยยังเว้าไวบ่พอก็ติมานะคะ <laughs> สิพยายามเว้าไวทุกคลิปเลยล่ะค่ะบัดนี้ ต้องซ้อมก่อน <laughs> คันบ่ซ้อมมันก็จะค้างยืดค้างยานเพราะว่าเป็นคนบุคลิกนี่นะคะ สิไปเว้าไวๆมันก็บ่แม่นตัวตนของข้อยแต่ว่าข้อยจะพยายามนะคะ อยากเฮ็ด เอ่อ ให้ถูกใจ เอฟ ซี นะคะ อ่า จริงๆแล้วมันก็น่ารำคาญนะคะ ถ้าเรา อ่า ฟังเรื่องราวแล้วเป็นเว้ายานซั่วสิได้แต่ละคำนี่ ข้อยก็เข้าใจอยู่นะคะ มันซั่วสิ อ่า รู้เรื่องจั่งซี้ก็น่ารำคาญนะคะ เพราะ เอฟ ซี หลายคนนะคะ คอมเมนต์ว่าน่าเบื่อ น่ารำคาญ พูดคางยาน ว่าซั่นค่ะ <laughs> ค่ะ ข้อยสิพยายามปรับปรุงนะคะ สิพยายามเว้าไวๆนะคะ ค่ะทุกคนคะ มื้อนี้ข้อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ แค่มาอัปเดตการ อ่า ขับรถให้ทุกคนฟังว่ามื้อนี้น่ะคุณครูน่ะชมว่าข้อยขับรถดีมากว่าซั่นค่ะ ข้อยก็เลยแฮปปี้นะคะทุกคน ค่ะก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <coughs>